ออมสินจัดเต็มแคมเปญ ซี เอส อาร์ ออมสินห่วงใยส่งกำลังใจให้สังคม ร่วมสู้ภัยโควิด สิบเก้า เปิดตัวเพจออมสินห่วงใยศูนย์กลางความช่วยเหลือแห่งใหม่บนโลกโซเชียล นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าในสถานการณ์ที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีผู้ป่วยและผู้เดือดร้อนที่รอรับความช่วยเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก ธนาคารออมสินจึงจัดทำโครงการออมสินห่วงใยส่งกำลังใจให้สังคมบริจาคเงิน สิบห้า ล้านบาท แก่หน่วยงานต่างๆ อาทิ การบริจาคเงินจัดตั้งศูนย์พักคอยกทม รองรับผู้ป่วยสีเขียว บริจาคเงินสนับสนุนภารกิจโรงพยาบาลสนามของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ และบริจาคเงินสนับสนุนภารกิจของโรงพยาบาลศรีธัญญานอกจากนี้ยังมอบทรัพย์สินที่รอการขาย หรือ เอ็น พี เอ ให้ทางราชการนำไปใช้เป็นสถานที่กักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หรือศูนย์แยกกักตัวชุมชนของแต่ละพื้นที่ อาทิ ศูนย์การเรียนรู้วิทยาลัยออมสินที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา รวมถึงอาคารบ้านเรือน และรีสอร์ทอีกหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดลำปาง ลพบุรี พิษณุโลก ที่อยู่ระหว่างการเตรียมการส่งมอบพื้นที่แก่หน่วยงานที่รับผิดชอบการจัดตั้งศูนย์ และเตรียมขยายผลดำเนินการในจังหวัดอื่นๆต่อไป ธนาคารยังได้มีการเปิดตัว Facebook Page ออมสินห่วงใย อาสาเป็นศูนย์รวมความช่วยเหลือแห่งใหม่บนโลกโซเชียล ให้ผู้ป่วย หรือผู้เดือดร้อนเข้าถึงความช่วยเหลือได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นใน สาม ด้าน ได้แก่ หนึ่ง บริการไรเดอร์ออมสินห่วงใย จัดส่งยาเวชภัณฑ์ หรือสิ่งของยังชีพ สอง การบริจาคอาหารฟรี ทั้งอาหารปรุงสุกและอาหารแห้ง สาม การช่วยเหลือหน่วยงานพันธมิตร และกลุ่มจิตอาสาทำภารกิจช่วยเหลือผู้เดือดร้อน เช่น สปสช กลุ่มเส้นด้าย เพจอีจัน เพจเราต้องรอด We Care Network ตลอดจนสถานพยาบาลในพื้นที่ธนาคารออมสินภาคทั่วประเทศ ทั้งนี้ประชาชนและหน่วยงานต่างๆ สามารถแจ้งรายละเอียดความช่วยเหลือที่ต้องการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยกดไลค์และติดตามเพจออมสินห่วงใย เพียงแค่คลิก Facebook จี เอส บี Fight COVID หรือเข้า Facebook แล้วพิมพ์ค้นหาออมสินห่วงใยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ